बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ตอนที่สอง ดุสิตปริวรรต พระโพธิสัตว์รับเชิญจุติจากภพดุสิต เนื้อความย่อ ครั้งสมัยพระพุทธเจ้าทีปังกร พระโพธิสัตว์ของพวกเรานี้เป็นสุเมธดาบส ทรงมีบารมีฌานพร้อมบรรลุพระอรหันต์ เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าทีปังกรแล้วแต่ทรงสละโอกาสนั้นเพื่อจะเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าเองในอนาคต และทรงได้รับพุทธพยากรณ์ว่าความปรารถนานั้นจักสำเร็จเมื่อล่วงไปสี่อสงไขยแสนมหากัป จากนั้นเป็นต้นมาก็ทรงบำเพ็ญบารมี3ระดับ คือบารมี10อุปบารมี10ปรมัตถบารมี10รวมเรียกว่าสมดึงสบารมี พร้อมด้วยบำเพ็ญมหาบริจาค5คือการสละทานอย่างใหญ่ ได้แก่สละทรัพย์1สละอวัยวะ1สละชีวิต1สละลูก1สละเมีย1ท่านอ้างตามคัมภีร์ชินมหานิทานว่าพระพุทธเจ้าของพวกเราได้รับพยากรณ์ในสำนักของพระพุทธเจ้า24พระองค์ เริ่มแต่พระพุทธเจ้าทีปังกร จนถึงพระพุทธเจ้ากัสสปะ ในระหว่างนั้นทรงเกิดเป็นอัตภาพต่างๆและได้บำเพ็ญบารมี3ระดับครบบริบูรณ์ในสมัยเป็นพระเจ้าเวสสันดร ทรงจุติจากความเป็นราชาแล้วเกิดในดุสิตเทวโลกรอคอยเวลาตรัสรู้ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้100,000 ปี พวกสุทธาวาสพรหมได้ลงมาบอกหมู่มนุษย์ว่า อีก100,000 ปีจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ หากต้องการพบพระองค์ ก็อย่าละเมิดศีลห้า จงบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา ซึ่งพวกเทพและมนุษย์ตื่นเต้นกันมาก เรียกว่าเกิดพุทธโกลาหล แล้วเทวดาและพรหมก็ประชุมกันเพื่อสืบหาว่าผู้ใดจะเป็นพระพุทธเจ้า ก็พบว่าสันตุสิตเทวราชในสวรรค์ชั้นดุสิต คือพระโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จึงพากันเข้าเฝ้ากราบทูลให้เสด็จจุติไปอุบัติในพระครรภ์พระมารดา ก่อนจะรับเชิญจุติ พระโพธิสัตว์ได้พิจารณาปัญจมหาวิโลกนะ เช่น ขณะนี้พวกมนุษย์มีอายุเท่าใด เป็นต้น เมื่อเห็นว่าทั้งห้าอย่างพร้อมแล้ว จึงรับคำอาราธนาของหมู่เทพและพรหม จุติจากดุสิตเทวโลก ปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระสิริมหามายาราชเทวี
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।